ครับสวัสดีครับพบกันแล้วครับตาว่าง <laughs> หยุดรายวัน เนื่องจาก ไปต้นควันเม็ดเดียว3-4จุดตายกลางบุญ <laughs> เรียงเวว <laughs> ก็ เพิ่มเร่งเรื่อง ประมาณวันก่อนยังไม่จบ เอาต่อตะกี้กันเราอย่าเร่งอยากเร่งนะกว้างๆเร็ว เรารู้จัก จาก พม่าที่เขามาตอด ทิ้นวัดดับจ้าเลยก็นึกว่าโอ้พม่าเก่งจริงเนี่ย ไล่วัดเนี่ยคอยกระติ้นพม่ากันนะ พม่าก็มีวัฒนธรรมแปลกๆว่า เรามีไล่ชาติมาตมาอย่างแต่พม่าเนี่ยแต่ตอดติ้นอยู่ ก็ เราคนไทย รู้จักพม่าถ้าแต่พม่าตามจริงคนพม่าก็ไม่ใช่ ยอมรับกัน <laughs> ว่าก็ไม่ใช่พม่ากัน ใน พม่าด้วยกันเขารู้ว่าเคยเป็นเคยอะ เป็นไทยเย้ยเป็นกะเลียงเป็นมอญ แต่ว่ามันพม่ามันกลัวตัวหล่อน ครับผมก็จะเร่งต่อเรื่องพม่าจากที่ มาแต่ต้นแล้วนะเลขไปเลขมาเดี๋ยวมาจนกระทั่งเป็นเมืองขึ้นอังกฤษแต่ก็ ลมรัฐจะวงไปเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นขึ้นนั่นเลย ญี่ปุ่นก็ไป ในพม่าด้วย เดี๋ยวก็ พอเสร็จสงครามโลกครั้งที่สองคือ เรียบร้อยแล้วก็ พันธมิตรเลยเขามีสัญญากันแล้ว กับสหรัฐก็ทำเพื่อจะให้คืนเอกราชให้กับ ในเอเชียทั้งเพ ทั้งอินเดียทั้งพม่าทั้งมาลายูทั้งอินโดนีเซีย เขมรลาว ได้เอกราชกันหมดแล้วอยู่กันนะพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองกัน ถึงอันนี้พม่าก็เหมือนกันเลย พอมัน ได้ข่าวว่าพนันนะอังกฤษก็ต้อง ทำเพื่อ พม่าเนี่ยมันปกครองมานานแล้ว มันก็จะได้เอกราชแต่ว่าภายในก็เคลื่อนไหวกันทุกประเทศเลย ทุกประเทศที่ ผู้ ชนชั้นนำ ที่หลักประชาธิปไตยเขาก็อยากจะได้เอกราช พม่าก็วางแผนกันเลยแต่อังกฤษมันว่า พม่าเนี่ย จะต้องให้ไปรวบรวมกันก่อน เพราะมันไล่จนเผาเว้ยที่ผมว่านั่นเลย เราไม่รู้จักในนามพม่า ให้ไปปรองดองกันเลยที่ ไว้คืนเอกราชให้ได้ไหม เลยปกครอง แต่ว่าอังกฤษมันมาปกครองมันทำไว้ดีแยะ มันพม่ามันแบ่งเป็นสองศูนย์เลย ที่ลับที่หลุมที่ลาบเขาก็เป็นเมืองพม่าถึงกันศูนย์ภูเขากันนี่ ศูนย์ภูเขาที่ติดตั้งแต่ชายแดนไทยลอดไปถึง ภาคเหนือ ปัจจุบันนั่นแหละที่ สงครามยังไม่เลิกเทียนปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ต่ออินเดียมานู่ต่อจีนไปนู่ เราก็รู้จักพม่ากันอย่างดี ในนามของ ประวัติศาสตร์แต่เล็กนะ พระเจ้ากวลังมังกงราชาธิราช จะเด็ด ผู้เลี้ยงดองผู้จะนาทิพติด ก็อยากกอบที่เพิ่มดาวไว้แล้ว โอ้แต่งดีใหญ่หลักลูกช่วยลูก ซึกสงครามจนกระทั่งมาถึงนั่นนะปัจจุบัน ที่ว่าพอ คืนเอกราชให้นี่ ก็ให้ตกลงกันเลย อังกฤษว่าไปตกลงกัน ว่าเอาปันปลือให้รวมชาติกันก่อนเขาจะให้เอกราชแล้ว ก็เลยเกิด ชนชั้นนำ ก็ไปปรองดองกัน ไป ปรึกษาหารือกันว่าเรามาร่วมชาติกันสักที เพื่อที่จะได้เอกราชจากอังกฤษลุยไป อะไรช่วง อะไรก็เรียก สันติสัญญาปางหลวงปางหลวงปางหลวงกันปางหลวงกัน การเมื่อความว่าการนำ โดยการนำของ องซานและจะอยู่กันนะ ลืมก่อตัวที่ว่าจากได้เอกราชคือองซาน30 คนองซานพวกนี้ ก็รวบรวม ก็ไปทำสนธิสัญญากันเลย มี แต่ย่อยมี อยากค่อยมีการเลี้ยง ก็เลี้ยงไม่ใช่ก็เลี้ยงไม่เอามอนแล้ววันนี้ ก็เลี้ยงมันไม่ทำสัญญามันไปลงสงครามไอ้สนธิสัญญาปางหลวงนั่นแหละ ก็พอได้กันแล้วก็คือว่าถ้าว่าไปทำสนธิ รวมกันแล้วว่าให้ตกลงกันว่าปันปลือ ตกลงกันว่าให้เป็น คือว่าทำเพื่อให้ตกลงกันก่อนเพราะไม่นะอังกฤษไม่ให้ เอกราชก็ให้รวมกัน ก็เลยรวมกันก่อนทำสัญญากัน สัญญาปางหลวงไงว่าถ้าว่า ให้เอกราชแล้ว10 ปี อยากจะให้ เอกราช แก เถยเย้ยหลัดจ้านอะไรไปแล้วเลย ให้เป็นปฏิ รู้เป็นเอกราชได้ให้เขา เพราะเขาไม่ใจปฏิเดียวเขาจนไล่เพราะวันที่วานเลย ถึงก็ทำส่วนที่สัญญาปางหลวงกัน ก็พอได้เอกราชแล้วก็ เหลือเขาอะ อุนุขึ้นเป็น นายกก่อนเพื่อน และทำ อุนุ ขึ้นเป็นผู้นำ ก่อนเพื่อนแล้วก็จัด ได้เอกราชขึ้นมา การร่วมตั้งองค์ซาน การ จะล้างรัฐธรรมนูญกันเจ้าวะ ให้ไว้จะทำกันปันปลือให้ตักซ้ำ ตัวลุงไปไอ้คล้ายๆกับอูนูก็ตั้งเป็น รัฐมนตรีคือเป็นรัฐบาลขึ้นมาชั่วคราวนะท่านนะ อูนูชั่วคราวก็ตั้งขึ้นมาเป็น ได้เอกราชก็ปอโซ่1949 1948ทุกประเทศ194ปีผมเกิดแล้วแหละ75 ปี76 ปีมาดิเดี๋ยวผมเล่าเจ็ดอะไร จีนก็1948ประมาณก็เหมือน1949ยิวอิสราเอลกัน1949ตรงนั้นเป๊ะ ได้เอกราชกันขึ้นมาเสร็จเดียวก็ อูนูปกครองมาพักนึง ก็ องซานก็รวบรวม คุณ คณะรัฐมนตรีมาประชุมกันเลยอีตกลงไว้ทำอีหลางรัฐธรรมนูญปกครองประเทศเลยก็ยัง ไอ้รัฐต่างๆ ไอ้ชนเผ่าต่างๆเช่นว่ากะเลี้ยงมอญรัฐชาติอะไรแบบนี้อยากเคยพวกนี้อี ไอ้ทำกันแบบนี้ชาปัน แต่รัฐหรือว่าปันปลือชาผาประมานะนั่นแหละ ก็ตกลง ประชุมกัน รัฐมนตรีมาอย่าชั่วคราวนั้นนะตกลง องซานตกยิงตาย เจ้าคนตกยิงเม็ด กำลังประชุมกันอยู่ ตกลง องซานก็ตกยิงตายไม่ทันได้ล้างรัฐธรรมนูญได้สำเร็จ ก็ตั้งแต่นั้นมาองซานก็ตกลง อูนูก็ขึ้นครองเป็น รัฐบาล ก็ตรงเปิด อูนูปกครองนานครั้นแหละจนกระทั่ง เกิดความวุ่นวายเนี้ยวุ่นวายกันตั้งแต่นู้น ก็ให้เนวิน นายพลเนวินจ้ะเดี๋ยวเนวินต้อยก็มีเนวินอยู่คนหนึ่งกันล่ะ <laughs> ชาเนวินมันคืออยู่กันแหละตา ไอ้เดชื่อเนวินกันจึงให้เนวินขึ้นมาปกครองทหารแล้วเป็นกันนี้ องซานก็เป็นทหารตามจริงแต่ว่ามันไอ้ว่าเจ้าอ้อมจอม ครับ ตัวลุงเนวินมันพอขึ้นครองราชแล้วไม่ใช่ครองราช ขึ้นมาปกครอง มาเป็น ผู้นำ ประเทศแล้วก็ไม่ให้การ ร่างทำตามนู่นเลยเพราะว่าองซานก็ตายเสียแล้วก็ตกลง ก็ปราบกบฏกันเลยกันนี้ ไอ้พวกชนกลุ่มน้อยพวกนี้มันก็ไม่ยอมมาตั้งแต่นู้นตั้ง ที่75 ปีมาแล้วนะ1949 1948นั่นเนี่ย ตกลงแต่ก่อนอังกฤษมันแบ่งแยกปกครองกันมันให้กะเหรี่ยงกันพวกกะเหรี่ยงกัน เป็นนักรบมันทำมาเป็นทหารมาก ไอ้พวกชนกลุ่มน้อยนี่เป็นทหารอังกฤษมาก พอ นายพลเนวินมันขึ้นมาถึงพวกนี้มัน <coughs> ปกครองยากกันนี่พวกทหารมันนี่ตกลงมันต้องปลด ทหารกลุ่มน้อยเม็ดนะ ที่อังกฤษตั้งไว้แต่แรก <coughs> ตกลงมันก็ ให้ ทหารกลุ่มน้อยพวกนี้กันนี่ตั้งแต่หันมาเกิดการลาวชาติไม่มีตั้งตัวได้ อีกเป็นข้อเหมือนกันอยู่กันนะ จุงเนวินมามันปิดประเทศมันเริ่มเป็นคอมมันเป็นคอมพร้อมๆกับไทยอะไร กับคอม การไม่ประสบความสำเร็จซะว่าเพราะมันจะจ่ายแบบจีนเนี่ยแบบจีนเนี่ยมันไปถึงพวก ที่มันแยกตัวจากรัฐบาลไปแล้วแต่ก่อนมันเข้ากันแห่งเดียวกันเลยเรียกอีปกครองเรียกอีแยกดินแดนอันนี้อีเอ็ดไดเอกราชนั้น พอเห็นพิตากันนี่มันก็ออกไป ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ ไอ้ ตุงแดงตุงข้าวกันเลย กันนี่มันไป มันไม่ให้ นายทุนเลยกันนี่ที่ดินได้ทุนต่างๆมันให้ประชาชนเม็ด กันนี่ไปกันเยอะเยอะดิ ประชาชนก็เลยดีใจชอบกันแล้ว ไว้ได้ผืนดินได้แผ่นดินได้ ก็พอในเนวินไม่ยอมมันปราบปรามเข้มข้นกับพวกนุ่มปราบปรามกันนี่ เนวินมันก็ คมไกลๆมาไม่รู้นะ ก็ตกลงมัน หยุดหมดนะ ธุรกิจต่างๆเพราะว่าธุรกิจมันเยอะที่อังกฤษมาอยู่ ในช่วงภูเขามันมี น้ำมันมีแก๊ส มีอัญมณี เป็นรายได้หลัก ตกลงพวกนี้มันก็ เนวินก็ไม่ยอมมันก็ต้อง ก็นี่ มันหยุดหมด เนวินไอ้พวกธุรกิจของต่างประเทศเช่นพวกอินเดียพวกอังกฤษพวกอะไรที่ตั้งบริษัทค้าขายอยู่ใน มันหยุดหมด ก็นี่ตั้งแต่นั้นมันบอกปกครอง ไอ้บ้านเราก็เรียกว่าเลยว่ารัฐวิสาหกิจต่างๆเป็นของรัฐเม็ดกันนี่ พอเป็นของรัฐกันนี่ เกิดการคอร์รัปชันมันไม่มี อะไรเกิดขึ้น ก็ตกลงตั้งแต่นั้นนะกันนี่ คุณหานคุณเลยก็ไม่มี ปิดประเทศ การค้าขายก็ไปตกอยู่ในรัฐบาลจนกระทั่งเนวิน พ้นสมัยเนี่ยก็มาค่อยโตแล้ววันนี้พวกว่านาย ปัจจุบันนี้ตา ก็วุ่นวายมาตั้งแต่นั้นจนบัดนี้เศรษฐกิจก็เหลืองตกต่ำกันนี่คุณหานก็กระจัดกระจายเกิดศึกกลางเมืองขึ้นมามากมาย เกิด รบราฆ่าควันกันระหว่างเผ่า อพยพเข้าถอยกัน เป็นแสนแสนคน พวกกะเหรี่ยงก็ต้องไปต่างประเทศ มันพวกกะเหรี่ยงมันได้รับการศึกษาไปจากอังกฤษมากไง ก็ได้ไปอยู่พวกสหรัฐ ไปอยู่ไปไหนกันทั่วโลก ก็มาอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ พ.ศ. ต่อโดย 05 มา อย่างซ้ำว่าที่เขาบอกเกิดศึกกลางเมืองในพม่าเนี่ย มาชายแดนไทย สหประชาชาติต้องช่วยเหลือกันจนบัดนี้ อันนี้เป็นปัญหานี่ ได้รับ ไอ้ไรก็เรียกว่าสัญชาติไทยกัน การศึกษาเลย เปิดโรงเรียนอย่างนี้สอนพม่ากันอยู่นี่ <laughs> ครับ เลยกันนี้ตั้งแต่หั้นมา คนงานต่างๆ ที่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำกันเลย มาทำงานในไทยกันทั่วประเทศไทย ไม่รู้กี่ล้านคนแล้ว เอาเลยครับ ผมแหลงไว้เท่านี้ เพราะว่าความวุ่นวายอันกัน ติดตามข่าวเอาเองอะ <laughs> ติดตามข่าว เพราะว่าเขายังรบกันอยู่เลย เรื่องที่เล่านี้ ตั้งแต่นู้น 70 กว่าปีมานู้น 247 1 2002 2492 ปีผมเกิดนู้น ตั้งแต่เล็กนู้นมา จนบัดนี้ครับ ทหารปกครองมาครับ ก็ผมแล้วมาเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ